ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ข้างสวน ข้างสวนบล็อกโคลี่พี่น้อง งามงาม <laughs> ธรรมชาติที่สวยงาม ธรรมชาติที่สวยงาม อยู่กับธรรมชาติพี่น้องวันๆว่าได้อยู่กับหยังดอกค่ะ สวนพงสวนผักประสุน อันนี้คือดอกผักขมนะคะเนาะ ผักขมออกดอกแล้ว เถาแล้วค่ะ เถาแล้ว แดดกำลังออกพี่น้อง แสงเครื่องบิน งามงาม ใครชอบกินผักเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไม่ค่อยสมประกอบ <laughs> เยอะเยอะเยอะเลย สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็พาทุกคนมาชม สวนผักอีกแล้วค่ะ ทุกคนจ๋าผักอะไรพี่จี
บล็อกโคลี่
บล็อกโคลี่บล็อกโคลี่นะคะ ทุกคนจ๋ามันจะมีร่องรอยการเก็บไปแล้วนะ แต่มันก็ยังเหลืออยู่ ดูดิ เห็นไหม นี่นะคะ มันยังอ่อนอยู่เขาเลยยังไม่เก็บบางบางหัว แต่หัวนี่ใหญ่นี่หัวนี่ใหญ่ นี่คือต้นบล็อกโคลี่นะคะเด้อใครยังไม่เคยเห็นก็มาดูได้ <laughs> มันจะใบเหมือนอันดอกกระหล่ำเลยเนาะพี่จี
ใบหนาๆนะ
ใช่ เหมือนคะน้า อันนี้ หัวน้อยๆนี่เขายังไม่เก็บ อันนี้รอยเขาเก็บไปแล้ว รอยเขาเก็บแต่หัวใหญ่ๆอุ้ยพี่จีถ้าเราเก็บไอ้แบบเล็กๆแบบนี้ไปกินคงจะอร่อยเนี่ย
อืม
มันไม่สมประกอบ เราเขาเก็บแต่ต้นใหญ่ๆไป
อืม
ดูอันนี้บานแล้วเนี่ย บานละ ดอกบานละ วันนี้ไม่มีแดดเลย แดดบด
อืม ถ่ายรูปก็เลยไม่สวยเท่าไหร่
ไหม เล็กนิดเดียวอ่ะ
ถึงขนา
นี่หัวเยอะ หัวคลอแคแรแคแรคลอ หัวไม่ค่อยงามเนาะ อันงามก็ตัดไปแล้วไง <laughs> นี่ นี่หัวใหญ่นะ หัวใหญ่จังเนาะ สวนบล็อกโคลี่สวนผักบล็อกโคลี่วันนี้เราก็มาเก็บผักแคล ผักเคล ผักเคลหรือคะน้าใบหยักค่ะ นี่เรามาเก็บผักคะน้าใบหยัก อันนี้มันอยู่ข้างกันก็เลยมาถ่ายให้ดูค่ะทุกคนบล็อกโคลี่นะคะเนาะ กว้างไปถึงนู่น อันนี้ก็เป็นบ้านพักคนงานให้คนงานพัก คนงานปูแลน อันนี้ก็เป็นบ้านเหมือนกันค่ะ มีแต่สวนผักล้อมรอบ บล็อกโคลี่ รอยเขาเก็บไปแล้วเนี่ยเราเก็บ เก็บแต่ต้นใหญ่ๆไป ทำงานสวนฟาร์มได้กินผักทุกวัน ไม่ต้องกลัวอดค่ะทุกคน มีให้กินตลอด เยอะอยู่นะคะที่เหลือๆเนี่ย แต่เขาต้องมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง นี่ดูดิ นี่อย่างใหญ่เลย อย่างใหญ่เลยค่ะบรอกโคลี่ใกล้ๆเลยค่ะทุกคนสดๆจากสวน มีไอ้ดอกไม้ด้วยยา แต่ดอกเขางามๆพี่น้อง เหมือนไอ้ผักแพรวอ่ะที่คนที่ทุกคนว่ามันผักแพรวเหรอนี่มันไม่ใช่นะคะนี่คือหญ้าเนาะนี่ดอกเขาจะเป็นสีแบบนี้พี่น้องงามงาม ชอบขึ้นก็หญ้า ชอบขึ้นแซมผัก กว้างมาก อันนี้ผักกาดขาวโกงนี่ กำลังเป็นกอ กอยังไงเลยพี่น้อง หัวยังไงเลยโอ้ยนี่หัวบ่หนาหัวบ่หนักอันนี้ นี่นี่นี่ งามงามอ่อนๆ ผักกาดขาวเด้อค่ะเด้อ พูน ยาวไปพูน